อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งสัมภาษณ์
เอาไปสภาพว่าเขายังบ่เห็นกัน
เป็นคลิปแรกนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ผึ้งอ๋อ
ค่ะคลิปแรกที่
มาโดดไปจ้ะ
สัมภาษณ์น้องค่ะอย่าเพิ่งถามค่ะ เดี๋ยวพี่บอก <laughs> เป็นคลิปแรกของช่องครูผึ้งที่สัมภาษณ์นางเอกสาวค่ะ ได้ยินข่าวว่าปีนี้เขารับบท ไม่บอกดีกว่านะคะอ่า
แล้วติดตามแล้วติดตาม
พระเอกพระเอกครับพระเอก
ได้ยินข่าว
มาวัด
กันยังว่ากบน้อย ได้ยินข่าวว่ามือว่านมีงานรับงานแม่นบ่ค่ะ
เมื่อคืนนี่ค่ะ
อ๋อ
เมื่อคืนไปงาน
เป็นยังไงบ้างคะออกงาน
รับเชิญคู่นะคะ กับพี่มานะ อัน
พี่จอบเบิงอยู่มาไล่ลนโคขั้ว
บอ เก็บไม่ลมเลยเมื่อคืนนี่
<laughs> ลนคอ
ขอบคุณนะคะเมื่อคืนนี้พี่บิ๊กพี่บิ๊กกี้กับพี่บอยเนาะพี่บอยเบิกบานเพื่อนมารับเชิญไปให้ไปแสดงค่ะ ให้ไปร่วมไลฟ์สดด้วย ก็มวนค่ะ พี่เพิ่งได้ซื้อบัตรเขาเบิ้งปะเนี่ย
มวน พี่บ่ได้
อ่าไม่สนับสนุนเลย
เอาพี่เบิงใน Facebook
วันหลังก็ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวจะแจกบัตรให้พี่ๆน้องๆด้วยนะคะ
เอามาแจกพี่นะคะ ช่วงนี้ซับจาง
โจแจกเงินเหรอคะ
ต้องแจกแจกบัตรฟรีค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าเข้าซ้อมมีเหมาน้ำแจกพี่ๆที่มาซ้อมนะคะ
อ่า เอาจังสี่สะ
น่ารักมากนะคะเอฟ
แจ้งที่กลุ่มเลย
ซี น้องฮักแพง
แจ้งเลยนะวันนี้ ทุกคนไปท่องกลอนรำแล้วก็วันที่ห้าเรามาซ้อมกัน วันที่ห้า
นี่นะคะ แม่ลุงนภาของเฮาเพิ่นมาฮอดแล้วแล้วก็สิกลับแล้วนะคะ
วันที่ห้านะ
แล้วลูกจะได้อัดให้วะสงสัยของไหนให้พ่ออัดทำน้องให้วะ
ถ้าไม่ว่าง
แล้วแล้วแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่ว่าง
คือคือสี่ห้าวันไปท่องกลอนรำให้มันได้
ติดงานบ่
แล้วก็ไปไปหัดเบาให้มันได้ แล้วก็วันที่ห้าเราเริ่มซ้อมเลย เริ่มกี่โมง เที่ยงเหรอ วันที่ห้าเที่ยง
นี่นะคะคำสั่งประกายสิทธิ์
อ่า
จากคุณพ่อ
บ่ายโมง
คุณพ่อไหล
บ่ายโมง
เพราะอะไร
วันที่ห้าบ่ายโมง
เดี๋ยวน้องฮักแพงสิไปแจ้งนะคะว่าน้องบ่ว่างวันสี่ห้าหกเพราะว่าน้องติดงานนะคะ
วันที่ห้าบ่ายโมง คือตอนนี้คือ เหมียวเหมียวมาให้
น่ารักมากศิลปินทุกๆท่านนะคะ เป็นกันเอง น่ารักทุกคนเลยนะคะ
ที่ไหนสอบ
สิมาแก่มึงมือที่เธอทองกลับขึ้นมา ปอมแปมยังกับลูกปอมแปมมี
เอาไปเอาทำนองไปทอง
พวกนี้ไม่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 นั่นเอาแต่ตัวหลัก
มีบทมีบทเพิ่มไหมมีมีบทลำไหม
เอาสังวาส
ถ้ามี
ๆเอาแต่ตัวหลักๆใครไปก็ไปใครอยู่ก็มาซ้อม
จะให้พ่อใส่ไกด์
ใครไปก็ไปใครอยู่ก็มาซ้อม วันที่ห้านะบ่ายโมง วันที่ห้าบ่ายโมง
ผู้ใดมีก่อนล้ำไปให้พ่ออัดอัดใกล้
วันที่ห้าบ่ายโมง
วันวันที่ห้าคือไม่จับหนังสือแล้วนะ
มันก็ไหลมันก็ไหลก่อนก่อน
วันวันที่ห้าครับจับหนังสือเด้อวันที่ห้าเด้อ
มันจะมีฉากหนึ่งรับอะไรได้ลูก
เจ้าเป็นไห้แล้วพอ
นี่นะคะ มีการนัดซ้อมวันที่ห้าตอนบ่ายโมงนะคะ สิเป็นการซ้อมลำเรื่องต่อ แต่ละคนได้เป็นหยัง ส่วนคนนั้นบุคลิกหนีบ่พ้นเด็กวัดนะคะ บุคลิกเขาก็ยังคงเป็นเด็กวัด
ฮะ บ่ค่ะเว้า
ในลำเรื่องนี้เขาก็ต้องแน่นอน บุคลิกนี้นะคะ เขาเป็นจิ๊กโก๋แบบนี้ตลอด เขา อยู่บักไกลก็กลิ่นออกอย่าเว้า แค่ถ่ายรูปซื่อๆ บ่ต้องการกลิ่น ต้องการแค่รูปลักษณ์ อย่าย่างเข้ามา พี่น้องคะเขาเป็นเดอะฮักที่กลิ่นออก
พ่อกับแม่มาม้าบอก
อันนี้เป็นเด็กวัดคือเก่าบ่ค่ะ
พ่อกับแม่มาม้าบอก
ฮะ
พ่อกับแม่มาม้าบอก
โอ้ยมันบ่เห็น
พ่อกับแม่มาม้าน้ำบอก
เอ้า เขาเป็นนางเอกเขาก็ไปผู้เดียวตัวเนาะ พ่อแม่สิมาหยังเนาะใหญ่
พ่อกับม้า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 รถหยัง
พ่อแม่สิมาเฮ็ดหยังใหญ่แล้ว ขี่เครื่องบินพู้นแหล้วเนาะ
ป่ะ ม้าคนเดียวเลยบอก นั่งนั่งยนรถหยังมา
เขาบ่ได้เว้าจั่งซั้น
อ๋อเขาก็บอกเจ้าก็บอกสี่ตัว
เอ้ย เบิ่งกล้องบ่โฟกัสเลยเพราะว่า
บอม
ไม่มีแม่น มันหย่อน ปีนี้รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นอ่าเด็กวัดครับเสร็จเสร็จเด็กวัด
ว่าแล้วหนีบ่พ้นนะคะ เบิ่งบุคลิกแล้ว
นี่เด็กวัดด้วยกัน
บุคลิกมันได้ค่ะ บุคลิกมันได้ อ๋อ อันนี้ก็คือพระนางเหรอคะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ใช่เอง อันนี้ก็คือเด็กวัดทั้งคู่
เข้ากับอยู่น้ำกันก่อนอยู่น้ำกัน
ปีนี้ล่ะสิบ่ได้นอนเลย แล่นขึ้นเวทีตลอดแม่นบ่ค่ะ
แมน ช่วยมาปลูก
ปีนี้เรา
กับบ่ได้นอนอ่ะ
ค่อนข้างเข้มข้นเนาะค่ะ
แมนเพราะว่านี่เด้อาจารย์พ่อนยังกันละ
แม่น
อาจารย์ยังกันละอาจารย์ เดี๋ยวเพิ่นจะสิบอกเฮา อาจารย์
พ่อ
ที่ว่าเราเราเป็นผู้แต่ง
แม่น
เรามานำ ประพันธ์ เป็นผู้ประพันธ์
พันใส่ล่ะเราไปใส่ล่ะเรากลับล่ะบ่
เป็นผู้เขียน เมื่อละมั้งปัน นั่นนะครับพี่น้องหาที่
ฝากอ่ะฝากอ่ะ
หาที่ หาติดตาม
ยืนกันมันบ่เห็น
หาติดตามเด้อพี่น้องเด้อผมว่าฤดูกาลนี้ก็เข้มข้นอยู่แล้วครับเข้มข้นม่วน
เข้มข้นที่เป็นแดนเซอร์ไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
นั่นเข้มข้นนนตภพ
<laughs> อันนี้เข้มข้นคนละแบบ
เข้มข้นนนตภพ
เข้มข้นอันนั้นก็น่าเบิ่งส่วนเข้มข้นอันนี้ก็น่าเบิ่ง
โอ้อันนั้นกันติดตามเด้แต่ว่านั่งไป
แม่น
นั่งไปเลย
ได้ยินข่าวว่านางไปเอื้อนลูกคออยู่กับพ่อวีรพงษ์แล้วนะคะตอนนี้
โอ้เป็นแต่ดังเด้ดังเด้นั่นจะไปแต่ปั่นนี้ดังเด้
แม่นนะคะ แม่นนางบ่ธรรมดาดาหยังวะ
ธรรมดา นะพี่น้องหาติดตามครับ ฤดูกาลนี้ม่วน
รับรองว่า
มีแต่หัว
แม่นผู้ใดมานั่งหน้าเวทีคันบ่เหลียวเห็นแข้วบ่แม่นแท้แท้
แมนบ่แมนลำเพลินโชว์
นอกจากผู้เฒ่าสิแข้วร่อน
รับรองครับ
ฝากหน่อยนะคะ
เต้ยอย่างเดียวครับ
แม่น เต้ยม่วนสนุกครบรส
ครบรส
แม่นค่ะ
เจ้าก็
ฝากน้องก้องเด็กวัดด้วยนะคะ
ปีกายก็เป็นสามสี่ตัวพุ่นเด้
ปีหน้าก็รู้สึกว่าสิเป็นเด็กวัดอีกนะคะ
แม่นก็น่าจะมีมีส่ำนี้ล่ะไปได้ส่ำนี้ล่ะ
หนีบ่พ้นบุคลิกนี้นะคะ ส่วนครูผึ้งเป็นหยัง
แม่น ครูเพิ่งก็ยืนซื่อ
ปีนี้ <laughs> ปี
อ้อยได้ถ่าย
มั่วปี ปีที่แล้วอยู่จั่งใดปีนี้ก็อยู่คือเก่านะคะบทบาทหน้าที่แม่น
อยู่คือเก่าล่ะครับแต่ว่าก็ รู้สึกว่าปีนี้มันก็เป็นกันเองขึ้น
แม่นรู้สึกว่าเรากล้าถามกล้าเว้าทุกสิ่งทุกอย่างมันรีแลกซ์ขึ้น
เป็นกันเอง แม่น แม่นครับก็อยู่กันเป็นครอบครัวคือเก่าแหละครับพี่น้องรู้สึกว่ามันครอบครัวขึ้นมันมันครอบครัวขึ้น
แม่นค่ะ มีความที่แบบว่าบ่เกร็งเนาะ เป็นกันเอง ม่วน หัวได้แบบเต็มที่
แม่นครับก็
รับรองว่าหน้าเวทีก็สิหัวคือกัน
หัวกันบ่บ่ว่าแค่หน้าเวทีเดะหลังร้านก็ก็ก็ม่วนเดะ
แม่น ต่อไปหลังร้านเราก็สิมีแต่ผู้ถือกล้อง ยกกล้องพ้อว้อแพ้แว้นะคะ
แม่น ก็สิมี
สิบ่เข้าเต็นท์ไผเต็นท์มัน
แม่น
แม่น
มีหยังมาปันสู่กิน
แม่น อาจสิบุกเต็นท์นั้นเต็นท์นี้ บ่เข้าเต็นท์ไผเต็นท์มัน
แม่นมาจุ่มกัน ให้มันเป็นกลุ่มเดียวแหม
แม่นค่ะ
เออบ่มีจุ่มจุ่มไผจุ่มมันครับก็คือ
แม่น
อยู่ให้เป็นครอบครัวสุดอ้าวอยู่ให้มันลึงอะ
แม
ให้มันลึง่กันน่ะครับ
น แม่นค่ะ
อา นะครับก็ติดตามติดตามครับพี่น้องก็มีหลายรสมีหลายอารมณ์
แม่นค่ะ
ให้ติดตามเด้อพี่น้อง
หวังว่าท้าวก่ำกาดำสิเป็นเรื่องหนึ่งของสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่น
ที่สิสร้างชื่อเสียงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าท้าวก่ำกาดำก็วงหนึ่งก็เขาเจ้าเฮ็ดมานี่ดีแล้ว
แม่นเป็นเรื่องที่ได้รับโล่พระราชทานเลยนะคะสมัยสาวน้อยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ต่อไปก็ แม่นแม่นแม่น
แต่สมัยแม่พร แม่พรกับพ่อยุทธเป็นพระเอกนางเอกนะคะ ส่วนนี้ก็รับบทเป็นกบอยู่ เขาถ่ายจนสิจบแล้วนี่นะคะ ยูทูบเบอร์ช่องนี้มาอาศัยคำเว้าอีกแล้วพี่น้องค่ะ เขาสัมภาษณ์จนจบแล้ว
ก็คือทางเราได้ระงับเหตุการณ์ไว้แล้วครับก็ตอนนี้ก็สามารถนี่ได้แล้ว
<laughs> บ่เจ้าของเป็นเด็กวัดบ่แม่นทหารไม่
อ๋อๆๆบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเนาะ
<laughs>
<laughs>
เอามาอาศัยคำบอกมามาอาศัยคำบอกต่อเบ้าที่ละบัดนี้
อืม
เบ้าที่ละ
นะครับก็
จบแล้วสัมภาษณ์จบแล้ว
เบิ่ง เบิ่งสถานการณ์ไปเด้อครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็
สถานการณ์นี่นี่ลำเรื่องหรือว่าหยังครับ
หมู่เราก็ หมู่หมู่เรานี่ก็
สัมภาษณ์จบไปแล้ว <laughs> อ่ามาสัมมาอาศัยช่องน้องฟ้าใสสัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้
นะคะ แล้วก็พี่มานะนะคะ
พี่หรือน้องเนาะนี่
ปีนี้
เป็นพี่หรือน้องค่ะ ให้เดาค่ะ
ยี่สิบหกแล้วเนี่ย ใช่ไหมปีนี้
ให้เดา
อ้าวเหรอหนูก็เดาหนูก็
ประมาณยี่สิบสาม
ยี่สิบหกค่ะอันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อาศัยคำบอกอาศัยคำบอก
อุ้ยพี่เดือนนางนายนางถึงละเกือบเกือบภาษาไหน
สี่สองค่ะ
เอาเป็นหมูกัน <laughs> เป็นหมูกันในหมูแล้ว
แม่นบอ
เอามูป่ะเนี่ย
แม่นบอ
เออหมู
เอาคลิปตอนแรกคิดว่าพี่นัทยี่สิบสอง
คิดว่าสิเป็นน้องสี่สองยี่สิบหกปี
ที่ว่านี่เขาอ่ะ
อุ้ยว่าแม่นพี่นัทยี่สิบสอง
อ๋อเอาว่าบอกคันคันว่าเห็นน่ะคันคันได้บอกที่ว่าอายุเท่าไหร่
บอ คิดว่าสิเป็นน้องเด้ที่แรก
ที่ว่า ที่ว่านั่นสิเป็นน้อง
แมน
แมนหนูก็คิด
แต่ว่าเต็มยี่สิบหกแล้วบ่
โอ้ยี่สิบหกปีนี่บอกแต่ว่าท่านได้หอบ้านเกิด
ฉันฮอดยี่สิบหกแล้วฉันเธอละบัดเนี่ย
ในฐานเธอเป็น
เป็นหมู่กันแล้ว
เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่เดือนไง
ฉันเถอะ
แมน
เดมูละ
ตามปกติก็คือหมู่อะล่ะ
ตื่นเต้นมาก ได้ไปเบิ่งบอล
ฉันมีหมู่แล้วบัดนี้
ฉันไม่มูแล้ว
ฉันฉันของฉันแล้ว
นี่ใครรุ่นนี่ใครรุ่นรุ่นเท่าเนี่ย
ฉัน มวนอยู่เพราะว่าพี่พี่ตลก
ปอมแปม
เออแม่บอมแปมบอมแปมยี่สิบหกซ้ำกันเกิดซ้ำกัน
มันมาหลาย มันก็เลยได้เบิ่ง ในในการทำงานของ
เดมูเหรอเด้อซุ่มนี่เดมูไป
นอกนั้น
เขาเดเพื่อนเรานะ
เพื่อน
ได้เพื่อนแล้ว
เพื่อนคือไปคือไปอะไรไม่ใช่ว่าเป็นคนเป็นอะไร
นี่นะคะพระเอกนัท
คือไปไป
เธอพออยู่แส
สุรศักดิ์แม่นปะคะ พักอยู่หอกิ
แน่นี่บอก
หออยู่บ้านแพง
คนเดียวกันแต่อยู่ข้างในอย่าซีนะ
ห้องไหน ที่หอไหน
อย่าซีนะ
หออยู่ในบ้านเราเลยอยู่ในบ้านบ้านเราเลย
ลีลาพรนั่นแหละ
อย่าซีนะ
มักซี อย่าซี
อย่าซีนะ
เดี๋ยวซีคืน
เออ
เรามาหยืนไทยไอายแล้ว
เออ อุ้ยเป็นดาราบ่
เอามวนดีได้ล่ะ
อุ้ยดารา
นี่เขาเป็นดาราบ่นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้ดาราเดี๋ยว
ไอ้ว่า
ไปถ่ายแบบถ่ายอะไรก่อนนะเดี๋ยวขอขออนุญาต
ถ้าเป็นดารา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออันนี้มีเวลาจำกัดนะเพราะว่างานเยอะมากเลย
อันนี้คือคู่จิ้นหรือเปล่าคะ
งานเยอะมากเดี๋ยว
อันนี้คู่จิ้น
คุณคุณพี่อย่าบุกเข้ามาแบบนี้นะ
โอ๊ย
บุกเข้ามาแบบนี้นะ
โอ๊ย
บุกเข้ามาแบบนี้นะ
โอ๊ย
จะมาทำอย่างนี้กับดาราได้ยังไง
เท้าเพชร
ได้ยังไงเนี่ย
เท้าเพชรขาดนะคะเมื่อกี้
ป้าคิดเป็นผู้นำทีมงานแล้วไม่ให้เด็กสี่กับลูกน้องบอก
เฮ็ดให้เบิ่งใหม่นะ
หืม ฮะ
นะ
ที่เมื่อบานมาก่อนเนี่ย เมื่อบานมามาติดเลย
ก็สิเมื่อบาทบริษัท
วงแตกนะคะวงแตกแล้ว
เหรอครับ
โอ้ย
สามตีหลานะคะเขาเหลือสาม
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามในด้วยค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีสองจะมีแต่ความหาความปังเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ